สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับ พาท่านผู้ชมครับ ครูบาว่าห้องน้ำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะพามาอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ก็จะมาถามครูบาว่าเพิ่นจะถวายมื้อใดเนาะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ช่างทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สาธุบุญกับเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกับบ่าวเฒ่าเด้อครับผม ครับ บุญในครั้งนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับผม ญาติพี่น้องทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ การค้าการขายขอให้เจริญรุ่งเรือง นี่ครับผมนะครับ ได้ร่วมบุญนำกันสร้างห้องน้ำ จั่งไปฟังนำกันนะครับ ว่าครูบานะครับ เพิ่นว่าจะมีมื้อถวายห้องน้ำนะครับ กะสาธุบุญกับโซลาร์เซลล์นะครับ เอฟซีที่เพิ่นถวายปู่นะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้มาซื้อส่วนตัวถวายสี่ดวงนะครับ แล้วก็เอฟซีเพิ่นอีกหกดวง แล้วก็มีเอฟซีเพิ่นอีกถวายที่แรกมาสามดวงนะครับ ท่านผู้ชม ทั้งหมด 13 ดวงนะครับ สำหรับไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ที่แรกก็มาถวายครูบาเพิ่นสามดวงนะครับ บ่าวเฒ่ากะส่วนโตก็เอามาถวายอีกสี่ดวงนะครับ แล้วก็เอฟซีเพิ่นเอามาถวายอีกหกดวง ท่านผู้ชม โซลาร์เซลล์ด้านหน้าสวยงาม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ถ่ายมุมด้านหน้าให้เบิ่งนะครับ ข้างหน้าก็เฮ็ดทางเข้าอย่างดีพี่น้อง หน้าฝนหน้าหยังจั่งบ่เลอะเนาะครับ ครูบาได้มื้อแล้วนะครับ วันที่ถวายห้องน้ำนะครับ ต้องถวายก่อนนะครับท่านผู้ชม มื้อวันถวายก็จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะครับ มาเบิ่งนำกัน ก็สวยงามเนาะครับผม สวยงามตามนี่แหละครับผม นี่ครับ ด้านในห้องน้ำครับผม อันนี้ก็จะเป็นชักโครกนะครับ ถือว่างามครับ สวยครับ สวยนะครับผม สองห้องนะครับ สองห้องนี่ครับ ห้องหนึ่งแบบกดชักโครก ห้องหนึ่งแบบเทราดนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ สาธุบุญใหญ่ในครั้งนี้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้โชค <laughs> ให้ได้โชคได้หมานครับ เดี๋ยวเข้าไปหาครูบานำกันนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพระพุ้นนะครับ เพิ่นมาจำศีล เพิ่นก็จะอยู่ในศาลาหลังเก่าพี่น้อง ศาลาหลังเก่านะครับ อันนั้นก็เป็นห้องครัวเก่าเด้อพี่น้อง บ่ได้ใช้แล้ว ห้องครัวก็บ่ได้ใช้นะครับ อันนี้เพิ่นว่าจะเฮ็ดขึ้นห้องครัวใหม่ก็ยังทันได้แล้วนะครับ ยังไม่มีงบนะครับท่านผู้ชม ครับผม ห้องน้ำก็สวยงามนะครับผม สวยงามนะครับ นะครับผม วัดป่ากับวัดป่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม โอ้ หลอดไฟเพิ่นก็ติดสวยงามอยู่ครับท่านผู้ชม <coughs> สาธุบุญนำครับ เดี๋ยวเขาไปหาครูบานำกันนะครับ ไปฟังนำกันงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ เมื่อนั้นครูบาให้ต่องวดมาแล้วนะครับ พุ้นนะครับ กุฏิอยู่พุ้นนะครับผม กราบนมัสการครับครูบา
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ห้องน้ำสำเร็จลุล่วงกันบ่ครับครูบา
แม่น โอ้ย คัก
คัก
ไทบ้านเขาย่องว่าซั่น
บ่ครูบา
ย่องซุเจ้าหั่นแหละ
<laughs> สาธุบุญนะครับผม
มันกันดารเนาะ
ครับ
เขาเจ้าก็ มันเป็นบ้านน้อย แล้วก็ไปเก็บ บ่ได้ไปเบียดเบียนเขาเจ้าอะนะ
ครับผม
โอ้ย เขาเจ้าย่องว่าซั่น
ครับ
ว่า โอ้ เพิ่นคืออันนั้นแท้ โอ้ ซุเจ้าก็เฮ็ดเอา
ได้มื้อถวายบ่ครับครูบา
แม่น วันที่ 13 เพราะว่าวันที่ 14 นี่ มันเป็นวันพระ
ครับ
เพราะว่ามันสิเป็นศีลสุดท้ายของพรรษาแล้ว มันจะออกพรรษา
ครับ
แล้วก็เลยจะถวายปั๊บ วันที่ 14 ก็วันที่ 13 ถวาย วันที่ 14 ก็ให้แม่ออกเพิ่นสรงน้ำเข้าห้องน้ำได้
เพิ่นจะได้ใช้ได้
เพราะว่าแม่ออกเพิ่นก็มารักษาศีลภาวนาอยู่นี่
ครับ
ให้เพิ่น เพราะว่าเฮ็ดให้เขาเจ้านะ
ครับครูบา เอาสาธุบุญเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ครับ
วันที่ 13 ช่วงเวลาใดครูบา
บ่าย 1 นิดๆ นี่
ช่วงบ่ายโมง บ่าวเฒ่าก็จะมาตั้งแต่ 5 โมงหรือเที่ยงนะพี่น้อง เดี๋ยวมาหาได้เตรียมหยังซอยครูบาเพิ่นก็จะได้เอาน้ำเอาหยังมา
แล้วบัดนี้อัน
มาถวายเพิ่นนำ
สร้าง
ครับ
มื้อเช้านี่ก็มาจังหันอยู่นี่ล่ะ
ครับ เพิ่นมาให้บ่ เพิ่นฝันดีบ่
แม่น บ่ฝันหยังได้ เพิ่นไข้
ครับ เพิ่นไข้บ่
อันเฮ็ดห้องน้ำแล้ว เฮ็ดห้องน้ำแล้ว เพิ่นฉลองเทพื้นห้องน้ำแล้ว บัดนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เลยเลี้ยงอันนี้เพิ่น
อ๋อ
คนบ่ได้กินเหล้า คืนเขาบ่ได้ เกรงใจเขาเจ้า
ครับ
เลยเปลี่ยนไข้ซะ
ได้เป็นไข้ อ๋อ ท่านผู้ชมเพิ่นก็เฮ็ดสวยงามอยู่นะพี่น้อง
งามครับ
นะครับ เดี๋ยวให้ครูบาให้พรกับอีกรอบเนี่ย ครูบาให้พร FC ที่เพิ่นร่วมเป็นเจ้าภาพในครูบา
ก็ FC โอ้ อันผู้ใดก็ที่อัน
ร่วม
ร่วมอันทำบุญ
เจ้าภาพห้องน้ำ
เป็นเจ้าภาพห้องน้ำ ก็ห้องน้ำก็สำเร็จลุล่วงแล้วล่ะ
ครับ
มันก็สำเร็จแล้วล่ะ สำเร็จตั้งแต่โอนเงินมาพุ้นล่ะ
ครับ ครูบา
แล้วก็จักสิว่าหยังนะเนาะ มันสำเร็จลุล่วงล่ะ ทานก็สำเร็จแล้วซึ่งการให้
ครับ
เจตนาเฮาดี
ครับ
เนาะ มันก็สำเร็จแล้ว พรมันก็เป็นแค่คำเว้า
ครับครูบา
แล้วก็อันสิ่งที่เฮากระทำลงไปนั่นน่ะความจริง
ความจริง
มันสำเร็จลุล่วง
นั่นครับท่านผู้ชม
อันมื้อพุ้นละจั่งให้ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นพรรษาหลายๆ ที่เพิ่นมีพระอาวุโสเพิ่น
ครับ
เว้ามื้อวันที่ 13 พุ้นละ
13 นะครับ
มันรู้ให้มันแล้วจบเทื่อเดียว
ครับ <laughs> บ่าวเฒ่าก็จะได้เอาน้ำดื่มนะครับผม มาซอยครูบาก็จะมาแต่ช่วง 5 โมง จะมาอยู่ดอก หาได้ซอยหยัง หาได้เตรียมซอยเพิ่น
แม่น
ครับผม ก็จะเป็นพิธี ถวาย
แม่นแม่น
นะครับ ก็บ่ได้ใหญ่ดอกครับเพราะเฮ็ด
เออก็เฮ็ด ให้มันถูกตามหลักธรรมวินัยแล้วอานิสงส์มันจะเกิดอีกรอบหนึ่งเพราะว่า
อ่า ครับ อืม
เฮาสร้างแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็ สร้างแล้วแล้วเฮาก็ถวาย
ครับผม
มันตามธรรมตามหลักตามนะ
เอาเป็นจังไดงวดนี้ครูบา
เอาตัวนี้ล่ะไปเสี่ยง
<laughs> นี่บ่
แม่น
เอาตัวใดที่ครูบาให้ต่องวดคือตัวนี้
แม่น
803
มันเห็นมียิ่งผู้นั้นล่ะสงสัยว่าขลังมันบ่แม่น
ครับ บ่แม่นบ่ครูบา
อืม มันนี่เอาครูบาก็เลยเสี่ยง
ครับ
เสี่ยงตัวนี้น่ะเสี่ยงมานี่น่ะเสี่ยงมานี่ก็ตก
ครับ
จำบัด ก็เลย ฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แหม เฮ็ดหยังเกาะ
ก้มหัวบ่นี่ยังไง
ก้มแล้วก็เฮ็ดคือจั่งมีมันบ่มีคนน่ะนั่งอยู่ปลายเท้าเดะ
ครับวิดพื้น
เอ
ซิทอัพ
อซิทอัปนั่นล่ะ
เออเพิ่นซิทอัพ
เพิ่นก็ลุกเฮ็ดขึ้นเฮ็ดลงเข้าแล้วว่าซั่น
เฮ็ดซิทอัพ อ่า
เลขน่ะเข้าแล้วเข้าแล้วว่าซั่น
ครับ
เลาว่าตัวนี้น่ะเสี่ยงตัวนี้ล่ะ เข้าแล้วเข้าแล้วเราซิทอัปมันน่ะ
ครับ
เราเฮ็ดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงคือจั่งคนแข็งแรงน่ะแต่เฒ่า
ครับ
บัดนี้เข้าแล้วเด้อ053แล้วว่า
เข้าแล้ว053
แม่น
อืม
แล้วว่าเข้าแล้วเสี่ยงเลขตัวนี้เข้าแล้วเด้อเลขน่ะ
053
แม่น
ครับ
อันเข้าแล้วเด้อ053เอ้า สั้นๆส่ำนั้นล่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้ว่าสิบัดนี้สิว่าสิย่างกลับ อย่าลืม43พร้อมเด้อแล้วว่า
อืม
หามันลงแล้วว่า
อืม
อ๋อค่ะ
แล้วเฮ็ดจั่งซี้แหมเฮ็ดซิทอัปจั่งซี้
อืม053
แม่น
43
กับ
หามันลง
แม่นเราก่อนสิหนี
อืม ครับ
งวกไปเพราะบ่เห็นบัด
อืมแต่03นี่ก็ตรงกันนี่ด้วยเนี่ย
แม่น
อืม
มันเพิ่นว่าน่ะเข้าแล้ว ฟังดีๆ
ครับ
เขาเว้าตามฝันเนาะ
อืมเอาบ่าวเฒ่าเขียนน่ะ053ที่ครูบา
เข้าแล้วเด้อเลขน่ะแล้วพอเอ็ดยึกพื้นพวกโอ๊ยเอ็ดจั่งซี้ล่ะงกขึ้นงกลง
ครับ
ซิตอัป
จั่งแหละเขาเอิ้นนั่นได้ล่ะ
อืม
จั่งซี้ก็มีน่ะฝันแปลกๆเสี่ยงตัวนี้ล่ะเข้าแล้วเลข
0 053
แม่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่าอย่าลืม43พร้อมเด้อก่อนสิไปแม่น
43 อืม ครูบาจะตัดตัวใดล่ะครับถ้าตัดสองตัว เดี๋ยว43เขียนให้เพิ่นนำ43อันนี้ก็จะ53บ่ครูบา
เออ53แล้วก็03เลขส่ำนี้แหละ
อันนี้03
แล้วก็53
ครับแล้วก็53
50บ่เอาบ่คะ
อืม
บ่
อืม
บ่มัก
อืม
แค่นี้นะครับเพราะว่า03นี่ก็ตรงอยู่
เบื่อมันแล้ว
<laughs> ผู้ใดมักแต่ว่าเพิ่นว่า43นี่ก็ครูบา
43ซื่อๆบ่ได้
ครับ เพื่อมาละเพื่อมาลัง
จักปูจัก
เพิ่นว่าไดคือว่า
เราว่าเลขน่ะเข้าแล้วเด้อเข้าแล้วเลขน่ะเราฟิกอัพนั่นล่ะแล้วก็เราว่าเข้าแล้วเด้อเรานี่เสี่ยงตัวนี้เราว่าเข้าแล้วเด้อเลขน่ะ
ครับ ครับ
เข้าแล้วว่าซั่น053แล้วว่า
อืม
บัดนี้ครูบาก็เลยย่างหนีบัดนี้
ครับ
ย่างหนีเราก็ว่าเราก็ฮ้องนำก้นอย่าลืม43พร้อมเด้อหามันลงเราว่า
หามันลง
เออทำนี้
สำนีอาท่านผู้ชม
เนี่ย
นะครับ
แล้วบัดนี้น่ะมันสิเลขมีเลขฝัน
อืม อืม
แต่บ่เป็นโต
ฝันจังไดครับ
เลขมักซื่อๆอันนี้ฝันได้เป็นโตนี่
ครับ
ฝันว่าไฟไหม้เฮือนครูบา
ครับ
ไหม้คักไหม้คัก บ้านเลขที่เนี่ย28
บ้านเลขที่28
แม่น
เลขฝัน เลข
เฮาจะเฝ้าไปลง
<laughs> เอาตัวนี้ก่อน ครับ
ทำนี่มันสิหลาย
เอาละเลขปู่อยู่ปราสาทเลยครับผม
เลขอยู่ปราสาทคือมื้อเช้านี่เพิ่นก็โทรมา
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเตางอย
เพิ่นสิไปเตางอย
แม่นไปมื้อนี้ไปคารวะ
ครับ
สายอากาศอำนวย เพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปหาดอกแล้วว่าเพิ่นสิมาอยู่
เพิ่นสิมาอยู่
แม่น
เพิ่นทันได้บอก
ท่านได้อันนั้น แล้วว่าโอ้
อะละเมื่อไอ้ถวายเพิ่นจะได้มาบ่
บ่
บ่ได้มา
เพราะว่าญาติอันนี้
<laughs>
เพิ่นญาติอันนี้เพิ่นเลยว่าเออให้
ครับ
ม่วนอาจารย์สิทธิ์เนี่ยเป็นตัวแทนเพิ่น
ครับ
อาจารย์สิทธิ์เพิ่นก็เป็นพระเถระในเขตนี้
ครับผม
ม่วนเพิ่นนั่นล่ะ
ก็จะได้เอาน้ำนะครูบา
แม่นๆ
มาซอย เพราะว่าหาจังหนึ่งกะไว้ได้ในวัดในว่า
แม่น
ไว้ผู้เพิ่นกินเพิ่นหยังเนาะครูบา
แม่น แม่น
ครับผม
นี่แล้ว แล้วจังว่านั่น
ครับ
แต่เพิ่นนี่ฝันดีๆป่ะ
ครับ
นั่นล่ะที่ส่งไปให้
เห็นส่งให้ผมคือว่าเน้นชุดนี้เลย
เออมันก็เน้นชุดนั่นแหละ
เน้นชุดนี้เลย เน้นชุดนี้เลย
เพราะว่ามันฝันจังซี่เด้
ครับ เน้น 53 นี้เลยป่ะครับ
แม่น เฮาก็กันเว้นซุมนี่
ครับ
มันสิบ่อาจจะเพิ่นสิบังแน่นิดๆหน่อยๆอันนี้ก็บ่แน่แม่นบ่
ครับ แม่นครับ มันก็อยู่ มันก็ชน มันก็ตรงกับเลขที่ฝันตรงงวดเด้เนาะครูบาเนาะ 03 นี่ 053 ผู้ใดมัก 50 เด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาครูบาให้เขียนแค่นี้นะครับ
เพราะว่า
จะมาอีกบ่ 50 นี่ หลายรอบแล้วนี่
บ่เอา แล้วแต่สิมักมันไผ
เออ
คันผู้อันนั้นคันเสี่ยงเลขแม่นนะเฮาเสี่ยงเอาเด้
ครับ
เสี่ยงเอา เอาเลขอันนี้เฮาอธิษฐานว่า เออ คันเลขตัวนี้เขาให้ฝันจังซั่นจังซี่คันมันบ่อันนั้นเฮาก็บ่ซื้อ มันจังประหยัดเงินไปนำ
ค่ะ
แต่อีกตัวหนึ่งนี่แหละเสี่ยงเลขตัวนี้อีกบัดนี้
ครับ
เสี่ยงตัวนี้ เสี่ยงตัวนี้ได้ตัวนี้
ครับ
บัดนี้มาเสี่ยงตัวนี้ พอฝันว่าเหี้ยติดเบ็ดข่อย ไปนั่งซิดเบ็ด
ตัวเงินตัวทอง
แม่นๆ ไปนั่งซิดเบ็ด นั่งซิดเบ็ดอยู่ผัดบ่พบว่าติดปลามัน
เพิ่นติดตัวเงินตัวทอง
ไปติดตัวเงินตัวทอง ดึงมา บัดนี้ติดตัวเงินตัวทองมา ดึงมา ดึงมา ผู้ชายสามคนมาตีตัวเงินตัวทอง ตีหัวมันน่ะ
ผู้ชายสามคนตีหัว
แม่นหุ้มมาตีหัวอัน
ตัวเงินตัวทอง
ตีหัวเงิน
ผู้ชายก็ห้าแหละครับผม
ผู้ชายน่ะสามคนถือไม้มาผู้ละ
ชายห้า ห้าสาม
ตีตัวเงินตัวทองข่อย ข่อยก็ดึงมาน้ำเบ็ด ติดเบ็ด
ครับ
มันสิเข้าแล้วบ่ หรือมันติดแล้ว
มันติดแล้ว เอาเนาะครูบา แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับ เลขปู่อยู่ป่าช้ารอก่อนนะครับเด้อ นะครับ เพิ่นจะบ่นั้นมาเด็กครูบาเพิ่นก็จะ
แม่น
ถามให้นะพี่น้องเนาะ ครูบาให้ต่องวด 803 แต่ว่าครูบาเสี่ยงเลขตัวนี้แล้วฝัน ฝันตัวนี้นะครับ ฝันว่าจังใดก็เห็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเพิ่น
วิดพื้น
บ่แม่นวิดพื้น จะซิทอัพบ่
ซิทอัพ เออ มันซิทอัพ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงอหัวขึ้นนะครับ ซิทอัพ เพิ่นว่าเข้าแล้ว
เข้าแล้วเด้อเลขนะ
เข้าเด้อเลข
เออ เข้าแล้วว่าซั่น มาผม เข้าแล้วเด้อ
053 นี่ครับ
053 ว่าซั่น บัดนี้ก่อนครูบาสิย่างกลับ เพิ่นก็ฮ้องนำก้นว่าอย่าลืมเด้อ 43
อย่าลืม พร้อมเด้อ 43 เอา
หามันลงแล้วว่าซั่น
เน้นตัวนี้
แม่น
เน้น 53 03 43 ตัวกัน
แม่น
นะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณครูบาท่านผู้ชมนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ